สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูปลาร้าสับหรือปลาร้าบอง บอกเลยว่าอร่อยแซ่บมากๆ สูตรนี้เก็บไว้กินได้นานเลยนะครับ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ปลาร้าที่เราใช้ในการทำปลาร้าสับหรือปลาร้าบองนะครับ ก็เป็นปลาร้าปลากระดีนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ วันนี้ให้แม่บ้านออกมาซื้อตลาดสดข้างๆบ้านนะครับ ส่วนตะไคร้เราจะใช้อยู่ประมาณห้าต้นนะครับ ให้เรานำไปซอยเป็นแว่นๆเลยนะครับข่าหนึ่งแง่งนะครับ ให้เราซอยเป็นชิ้นเล็กๆ เราจะใช้อยู่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนผักที่ผมจะไปกินแนมกับปลาร้าสับหรือปลาร้าบองนะครับ ก็จะเป็นแตงกวามะเขือเปราะสีม่วง ถั่วฝักยาวนะครับ ผักนี่ตามชอบได้เลยนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศให้มารับชมบรรยากาศด้านนอกบ้างนะครับ เวลาทำแต่ละเมนูนะครับ ครัวสนามก็จะมาซื้อตลาดสดข้างๆบ้านนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำปลาร้าสับกันเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับ เรามาสับปลาร้ากันเลยครับ นำปลาร้าปลากระดีนะครับ แยกน้ำแยกเนื้อออกนะครับ บีบน้ำปลาร้าออกจากตัวปลาให้หมาดๆเลยนะครับ นำปลาร้าปลากระดีของเรามาสับให้ละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนน้ำปลาร้านะครับ ให้เราเก็บเอาไว้นะครับสำหรับปรุงเมนูต่างๆได้นะครับ ขั้นตอนการสับปลาร้าจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ให้เราสับให้ละเอียดเลยนะครับ สับเนื้อปลาร้าของเราละเอียดแล้วนะครับ ให้เราพักปลาร้าไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนการคั่วเครื่องสมุนไพรกันเลยครับ พริกแห้ง ยี่สิบ เม็ดนะครับ หรือความเผ็ดตามชอบได้เลยนะครับ คั่วพริกของเราให้สุกด้วยไฟอ่อนนะครับ คั่วพริกเสร็จแล้วนะครับ นำพริกของเราขึ้นไปพักไว้ก่อนนะครับ และตามด้วยเครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะครับ มีตะไคร้ซอยข่าซอย กระเทียมไทย ยี่สิบ กีบหรือประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ หอมแดงซอย เจ็ด หัว ใส่ลงไปเลยครับ และให้เราคั่วด้วยไฟอ่อนนะครับ คั่วให้สุกหอมเลยครับที่เราต้องคั่วเครื่องสมุนไพรให้สุกก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปทำปลาร้าสับ เพื่อไล่ความชื้นออกจากเครื่องสมุนไพรนะครับ และจะทำให้ปลาร้าสับของเราเก็บไว้กินได้นานนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ทำทานวันต่อวันหรือทำเพียงนิดเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องคั่วเครื่องสมุนไพรก็ได้นะครับ นำไปทำสดๆได้เลยนะครับ เครื่องสมุนไพรของเราก็คั่วสุกหอมแล้วนะครับ ให้เรานำไปพักไว้ก่อนนะครับ และตามด้วยใบมะกรูดซอย สิบ ใบนะครับ คั่วใบมะกรูดของเราให้สุกหอมเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับ นำพริกแห้งคั่วของเรามาตำให้ละเอียดเลยครับ เพื่อจะทำเป็นพริกป่นนะครับ พริกป่นที่เราคั่วและตำเองนะครับ จะได้ความหอมจากพริกคั่วและความเผ็ดแซ่บมากๆเลยนะครับ ตำพริกป่นเสร็จแล้วนะครับ ตักขึ้นไปพักไว้ก่อนแล้วเราไปทำปลาร้าสับกันเลยครับ นำเครื่องคั่วสมุนไพรนะครับ ใส่ลงไปตำให้ละเอียดเลยครับ ยกเว้นใบมะกรูดนะครับ ปลาร้าสับหรือปลาร้าบองสูตรนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่อับปิดฝาให้มิดชิดนะครับ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นเดือนเลยนะครับ ตำเครื่องสมุนไพรของเราละเอียดเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เรานำปลาร้าสับของเราใส่ลงไปเลยครับ แล้วให้เราตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ ตำเข้ากันดีแล้วนะครับ ปรุงรสชาติเลยครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ในส่วนของน้ำตาลทรายเพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผงชูรสครึ่งช้อนชา น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้น สองช้อนโต๊ะ และตามด้วยพริกป่นคั่วที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปหมดเลยครับ ให้เราตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ ในส่วนของน้ำตาลนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะครับ เพราะสูตรอีสานดั้งเดิมเลยนะครับ เขาก็ไม่ใส่น้ำตาลนั่นเองนะครับ แต่ที่ครัวสนามใส่ลงไปเพื่อให้รสชาติเขากลมกล่อมนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราตำเข้ากันดีนะครับ ให้เราชิมรสชาตินะครับ ถ้าปลาร้าของเรายังไม่เค็มนะครับ ก็เติมน้ำปลาลงไปสักนิดนึงนะครับ ผมก็จะเพิ่มน้ำปลาลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วให้เราใส่ใบมะกรูดซอยคั่วลงไปเลยครับ แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูปลาร้าสับหรือปลาร้าบองสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ รสชาติจะมีความแซ่บอร่อยนัวกลมกล่อมมากๆเลยนะครับ จิ้มกับข้าวเหนียวสักปั้นนะครับ ผักแหนมสักหน่อย ไข่ต้มนิดนึงนะครับ บอกเลยอร่อยแซ่บหลายๆ เมนูนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้